นะครับ ได้เบอร์ 6 แล้วนโยบายตอนคิดไว้ตอนต้นก็มี 6 เรื่องวิกฤตที่อยากจะแก้แล้วเป็น 6 เรื่องที่นักการเมืองในอดีตปอดแหกดีแต่พูดแล้วทำไม่ได้มี 6 เรื่องดังนี้ครับ เรื่องแรกครับเรื่องของการพิทักษ์เอกราช ยกเลิกทันที MOU 43 ทางบก 44 ทางทะเล ยกเลิกทันทีเพราะต้องสร้างรั้ว หลายพรรคบอกว่าจะสร้างรั้วแต่บอกไม่ยกเลิก MOU แล้วจะทำยังไงล่ะครับ เพราะว่าเขมรมันบอกว่า1 ต่อ 200,000 เราบอก1 ต่อ 50,000 เพราะฉะนั้นยกเลิก MOU 4344 แน่นอนจากรวมไทยสร้างชาติ ขวัญกำลังใจทหาร ออกรบรับ 200,000 ออก2 รอบรับ 400,000 เรื่องการเกณฑ์ทหาร ไม่ต้องเถียงกันอีกแล้วครับว่าจะเกณฑ์ไม่เกณฑ์เกณฑ์ทหารรับ 30,000 บาทสมัครใจ ทหารปีหนึ่งเนี่ยเขาเกณฑ์กันอยู่แค่ 80,000 คน คูณ 30,000 บาทมันแค่ 2,400 ล้านทำไมให้เขาไม่ได้แค่นั้น เรื่องที่สองครับ พิฆาตคนชั่ว เอาให้ชัดไอ้นักการเมืองคอร์รัปชันข้าราชการคอร์รัปชัน โทษสูงสุดประหารชีวิต พวกสแกมเมอร์ คดีฉ้อโกงโดนกัน3 ปีไอ้นี่มึงโกงคนจนหมดเนื้อหมดตัว เงินบำนาญก็หมดไอ้พวกนี้ก็ต้องเอาไปประหารเหมือนกัน เรื่องพลังงาน ไว้ใจพรรคนี้ครับเรื่องที่3ทำไมบอกให้ไว้ใจพรรครวมไทยสร้างชาติรู้ไหมครับพรรคผมเนี่ยสส36 คน ก่อนยุบสภาเหลือ3 คนโดนไดโว่ดูดไปอยู่ที่อื่นหมดแล้ว เพราะอะไรรู้ไหม เราสู้กับนายทุนผูกขาดพลังงานครับ ผมกล้าพูดแบบทะนงองอาจว่าเราลดค่าไฟมาแล้วจาก 4.70 บาท เหลือ 3.94 บาท ลดลงไป76 สตางค์ 16% นะครับที่ลดลงมา ทำงานใหญ่ไม่พูดมากครับทุก4 เดือนผมลดได้ทีละ4 สตางค์5 สตางค์ทำไปเรื่อยๆจนได้ 16% ท่านรู้ไหมประเทศนี้ กฟผ.ผลิตไฟเองได้แค่ 29% ที่เหลือเอกชนนะครับ 71% ผมกำลังทำให้เอกชนเนี่ยได้กำไรน้อยลงนายทุนผูกขาดกำไรน้อยลงผมประหยัดเงินประชาชนไปแล้ว 270,000 ล้านบาทนะครับถ้าเปรียบเทียบว่าลดค่าไฟลงมาสสหายไม่เป็นไร เพราะวันที่8จะได้คืน เรื่องของแก๊สหุงต้มเนี่ยตึงราคาถังละ15 กิโลเนี่ย423 บาทตึงมา2 ปี รัฐบาลใหม่มาไม่กี่วัน เรียบร้อยขึ้นยันนี้ยันไป480แล้ว ประมูลไฟ ทุกคนรู้อยู่ว่าประเทศนี้เนี่ย reserve มันแพ้คือไฟมันเกินน่ะ เราใช้ไฟแพงเพราะอะไร เรา เซ็นสัญญาไว้ 55,000 เมกะวัตต์ peak สุดใช้อยู่แค่ 36,000 เพราะฉะนั้นควรจะซื้อไฟใหม่ไหมครับ ไม่ควรครับ คุณพีรพันธ์และพวกผมนี่ไม่ซื้อไฟใหม่มา2 ปีรัฐบาลใหม่มาซื้อเรียบร้อยแพงกว่าที่หลวงทำอีก ใครก็พูดได้ครับ มันวัดตอนที่ทำว่าใจถึงหรือเปล่า พี่น้องครับ อ้อนครับต้องขออ้อนแล้วครับ ขอให้วันที่8 กุมภาพันธ์เอาสสพรรครวมไทยสร้างชาติกลับมาครับเบอร์6ไม่โกหกครับขอบพระคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่ให้พลาดเรื่องราวเด็ดๆ กับทางคมชัดลึกออนไลน์นะครับ